ขอรบกวนเวลาเพียงสั้นๆ อยากให้รับชมคลิปนี้จนจบ เพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพปอดของท่านและคนที่ท่านรักครับ คุณแน่ใจเหรอครับ ว่าอากาศที่คุณหายใจเข้าไปตอนนี้ สะอาดจริง
เครื่องฟอกอากาศที่มีไส้กรองเก่าและสกปรก ไม่ต่างอะไรกับแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคครับ นอกจากจะกรองฝุ่นไม่ได้แล้ว มันยังพ่นมลพิษกลับออกมาทำร้ายปอดของคุณ การเปลี่ยนไส้กรองจึงเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ไม่ควรมองข้าม
ยกระดับความปลอดภัยด้วย Astina เอ พี สี่ร้อย ครับ สุดยอดนวัตกรรมฟอกอากาศ เจ็ด ขั้นตอน หัวใจสำคัญคือแผ่นกรอง HEPA เอช สิบสาม เกรดการแพทย์ ดักจับฝุ่น PM สองจุดห้า ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ผสานพลังแสง UV ฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรียได้อยู่หมัด พร้อมเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่ดูแลอากาศให้คุณแบบเรียลไทม์
การทำงานถูกออกแบบมาให้อัจฉริยะและใช้งานง่ายครับ หน้าจอจะแสดงค่าฝุ่น PM สองจุดห้า เป็นตัวเลขชัดเจน พร้อมไฟบอกสถานะอากาศ สี่ ระดับแบบเรียลไทม์ ซึ่งระบบออโต้จะคอยปรับความแรงลมให้เองทันทีที่เจอฝุ่น ส่วนตอนนอนก็มีโหมด Sleep ที่จะปิดไฟหน้าจอและทำงานเงียบสนิท เพื่อไม่ให้มีแสงหรือเสียงรบกวนช่วงเวลาพักผ่อนของคุณ
คืนอากาศที่บริสุทธิ์ให้ปอดได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ครับ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด อย่าลืมเปลี่ยนไส้กรองทุกๆ หก เดือนนะครับ ให้เพียวละมุนช่วยดูแล ทั้งบริการเปลี่ยนไส้กรอง และเครื่องฟอกอากาศคุณภาพสูง เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในบ้าน ทักแชทหาเราตอนนี้เพื่อรับสิทธิพิเศษก่อนใครครับ
อย่ารอให้ป่วย ป้องกันไว้ก่อนดีที่สุด เป็นเจ้าของ APA สี่ร้อย ได้แล้ววันนี้ที่ Home Pro หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด สาขาใกล้บ้านคุณ